ครับสวัสดีทุกคนนะครับผมก็ คลิปนี้ก็จะมาดูสูตร จะเรียกว่าเป็นสูตรวิ่ง2ตัวมาตัวก็ได้นะสำหรับวิ่งบนล่างนะถ้าใครชอบ สายวิ่งสายรูดหรือ สามารถจับตัวเลขไปเป็น3ตัวได้บางงวดจะมา3ตัวเลยในเลขในนี้เลย มาได้บนล่างนะครับผมสูตรมหัศจรรย์ก็จะเป็นวิธีการบวกแบบร้อยมาลัยลงมานะครับผมร้อยมาลัยลงมานะก็ตัวเลขอาจจะเยอะนิดนึงแล้วก็อาจจะลายตานิดนึงนะเพราะว่าการบวกมันจะใช้วิธีการบวกไขว้ลงมานะก็ ค่อยๆทำความเข้าใจกับมันนะครับผมอาจจะ ยุ่งยากนิดนึงนะเอาแนวทางการเดินเขามาดูเริ่ม ตั้งแต่ที่ออก 260 453 แล้วก็ข้างล่าง 11 อ่ะนำรางวัลที่ 1 มาตั้งด้วยบวกแล้วก็ เลขท้าย 2 ตัวเอาตั้งหมดเลยนะครับ 260 453 11 แล้วก็บวกร้อยมาลัยลงมา การบวกร้อยมาลัยก็คือ ข้ามตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งนี้หลักแสนเนี่ยบวกด้วย หลักพันข้างบนแล้วก็ได้อะไรก็จะใส่ตรงนี้นี่แสนนะบวกข้ามตำแหน่งกัน <coughs> ไม่ได้บวกตัวเลขที่ติดต่อกันนะครับบวกข้ามตำแหน่งตรงนี้2บวก0ได้2แล้วก็ใช้ตำแหน่งตรงนี้ ตำแหน่งต่อไปคือหลักหมื่นบวกด้วยหลักร้อยบนนะครับ6บวก4ก็คือข้ามตำแหน่งกันตรงนี้ที่ผมโยงไว้อย่างเงี้ย เห็นปะ6บวก4ได้10ก็คือ0แล้วก็ใช้ตรงนี้ บวกด้วยตำแหน่งนี้0บวก5ตามที่ผมโยงไว้แบบนี้0บวก5ได้5แล้วก็ หลักร้อยบนก็มาบวกกับหลักหน่วยบนข้ามมาแบบนี้นะครับผมบวกร้อยมาลาย4บวก3ได้7นี่แล้วก็ใช้ตำแหน่งหลัก10บนก็คือ5บวกด้วย หลัก10ล่างนี่ข้ามมาแบบนี้5บวก1ได้6ใส่ตรงนี้ แล้วก็3บวก1ก็คือหลักหน่วยบนบวกด้วยหลักหน่วยล่างนะ3บวก1ก็จะได้4ได้205 764ก็มาบวกร้อยมาลายข้ามตำแหน่งกันเหมือนเดิมนะครับ นี่2มาบวก5ตรงนี้ได้7 0มาบวก7ตัวนี้ได้7 5มา <coughs> บวก6ตรงนี้ ได้11ก็1 7บวก4ได้11ก็1ประมาณนี้แล้วก็มาบวกต่อไปนะครับได้เลข4ตัวแล้ว7 7 1 4 1 1ก็ใช้เลข7ตรงนี้มาบวกกับเลข1ตรงนี้ ข้ามตำแหน่งกันเหมือนเดิม7บวก1ได้8 7บวก1ได้8นี่ ก็มาบวกต่อไปอีกเหลือ2ตัว8บวก8ได้6ใช่ไหม8 2 16ก็จะได้เลขวิ่ง2ตัวนะครับ เลขวิ่ง2ตัวที่จะมาบนล่างนะ ตรงตำแหน่งนี้ก็คือจะเป็นเลขวิ่งก็คือ6กับ8นี่เลขวิ่งตรงนี้ ถ้าเป็นวิ่งก็จะให้วิ่ง <coughs> วิ่ง6กับ8มาดูผลรัฐบาลงวดถัดมาออกไปที่ตัวนี้ เขาออกไปที่ตัวไหน7 8 2 6 7 7 8 2บนด้วย6 7ล่างนะ6 7ล่างนะอันนี้ออกแบบนี้ อ่ะ ก็มาดูตัวที่เข้านะตัวแรกตัวเล็กวิ่งก่อน6มาอะไร6มา6 7ล่างนะ อีกตัวหนึ่งเลข8เนี่ยเลขวิ่ง2ตัว ตัวนี้ วิ่ง6กับวิ่ง8เลข8มาที่หลัก10บนมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ6กับ8แต่มาดูเลขนี้6 8 7 2 4 1มีแค่นี้6 8 7 2 4 1ตัววิน เลข6มาจับกับตัวนี้ได้6 7แล้วมาดู3ตัว7 8 2มีอะไรบ้าง มี7มี8มี2เข้า3ตัวเลยนะครับ ตัวนี้ก็เข้าครับ6 6 7 6มาโยงจับกับคู่นี้ได้6 7แต่ว่า3ตัวนี้เขาเข้าบนหมดเลยนะครับ นี่ ได้3ตัวบนเลย7 8 2ส่วนคู่นี้ได้6กับ7ได้2ตัวล่างถ้าจับคู่ได้ก็จะมี8 2ที่เข้าแต่ถ้า3ตัวเราจับวิน2 7 8 7 8 6อะไรแบบนั้นตัวเลขเนี่ย หรือเอา4มาเข้าด้วยมี1ด้วยเนี่ยตัวเลขมีกี่ตัว1 2 3 4 5 6 6ตัวเราจับวินกันได้เลยก็จะได้3ตัวไปที่7 8 2แล้วก็2ตัวล่าง6 7นะ อันนี้คือแนวทางการดูการจับตัวเลขนะจะจับรอบนอกนะเอารอบนอกมาจับนะครับผม2 7 8 6แล้วก็1 4เลข8ตัวซ้ำเราก็ ไม่มองก็ไปเป็น1กับ4แทนนี่ตัวนอกนี้คือจะเป็นตัวเด่น เด่น2ตัวที่จะมาแน่นอนก็คือ6กับ8นี่เข้ามาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ6มาล่าง8มาบนอ่ะ มาดูกันต่อหลังจากที่ออก7 8 2 6 7นะครับตั้งรางวัลที่1 4 7 1 7 8 2แล้วก็6 7ล่างบวกเหมือนเดิมนะครับข้ามตำแหน่ง4บวก1ได้5 7บวก7ได้4 1บวก8ได้9 7บวก2ได้9 8บวก6เป็น14ได้4 2บวก7ได้9นี่ บวกเหมือนเดิมลงมานะครับร้อยมาลาย5บวก9เป็น14ได้4 4บวก9เป็น13ได้3 9บวก4เป็น13ได้3 9บวก9เป็น18ได้8บวกร้อยมาลายลงมา4บวก3ได้อะไร7 3บวก8ได้11 1 7บวก1ได้ตัวเดียว8 เลขวิ่งงวดนี้ก็คือ 8 กับ 7 นะ 2 ตัวนี้ตำแหน่งตรงนี้จะเป็นเลขวิ่ง 8 กับ 7 บนล่าง ผลหวย รัฐบาลไทยงวดถัดมาออกไปที่ 4 7 8 แล้วก็ 91 นะ 4 7 8 9 1 4 7 8 9 1 มาดูตำแหน่งที่เข้ากันก่อน เลขวิ่งมีอะไรบ้างที่เข้า เลขวิ่ง 7 กับ 8 มา 2 ตัวเลยนะครับ 7 8 บนล่างเลยครับนี่คือเลขวิ่ง มา 7 8 ตรงๆนะครับ จับคู่ชุดได้ 7 8 9 1 มีไหม 9 1 ฝั่งนี้มี 9 มี 1 2 ตัวล่าง 9 1 ตัวเลขที่นำมาจับวินนะก็มีเน้น 7 กับ 8 10 หน่วย 7 กับ 8 แล้วก็ มี 4 มี 5 1 2 3 4 5 6 5 6 6 ตัวเหมือนเดิมนะครับ ตัวเลขที่นำมาจับวินมี 6 ตัว 5 4 7 8 1 9 เพราะว่า 8 มันซ้ำใช่ไหม5 4 7 8 1 9 6 ตัวเข้าบนล่างอีกแล้วนะครับผม นะ ตัวที่เข้านะเอามาบนก่อน 4 7 8 นี่ ตำแหน่งนี้เลย 4 7 8 นี่ เนี่ยเข้าตรงนี้เลย 3 ตัวเลยนะครับ แล้วล่างล่ะล่างมาเข้าฝั่งนี้ครับ 1 9 ครับนี่คือล่างนะครับนี่ตรงนี้ เข้าล่าง 2 ตัว เลข 6 ตัวจับวินได้บนล่าง จับ 3 ตัวได้ 4 7 8 นี่ ก็เน้น 7 กับ 8 ตรงตำแหน่งนี้เป็น 10 หน่วยนะเป็นเลขวิ่ง 10 หน่วย นี่เหมือนกับงวดนี้ที่ 8 กับ 6 เน้น 10 หน่วย มาทั้งบนล่างอันนี้ก็มาบนล่างมันมา 2 ตัวบนเลย 7 8 2 ตัวล่างเราจับได้ตรงนี้ด้วยนี่ 9 1 เลข 6 ตัวโอเคเป็นสูตรมหัศจรรย์ที่นำมาเสนอ <laughs> มาดูกันต่อนะครับผมงวดที่ 3มาฝั่งนี้หลังจากที่ออก 915 478 แล้วก็ 91 ขอดู 915 478 91 โอเคตัวเลขไม่ผิด บวกไขว้ลงมาเหมือนเดิม9บวก5เป็น14นี่ได้4 1บวก4ได้5นี่5บวก7 5บวก7ได้12ได้2 4บวก8เป็น12ใส่2 7บวก9เป็น16ใส่6 8บวก1ได้9โอเคลบบวกลงมาต่อนะครับผม4บวก2ได้6นี่5บวก2ได้7 2บวก6ได้8 2บวก9ได้11ใส่1 บวกลงมาต่อนะครับ6บวก8ค่าเหมือนเดิมได้14ใส่4 7บวก1ได้8บวกลงมาอีก4บวก8ได้12เลขวิ่ง งวดนี้ที่ได้ก็คือ2กับ4 2กับ4มาดูผลเขาออกไปที่อะไร งวดถัดมาเขาออกไปที่812กับ46ข้างล่างนะครับ812 46มาดูเลขวิ่งกันก่อน เลขวิ่ง2มาที่1 2มา2บนหลักหน่วยเลขวิ่ง4มาล่าง วิ่ง4มาล่าง มาทั้ง2ตัวอีกแล้วนะครับผม2กับ4แล้วมาดู3ตัวมีอะไรบ้าง ไอตัวเลขที่นำมาจับวินนะก็จะมี4 6 2 4 6 2 8 1 9 1 2 3 4 5 6 6ตัวเหมือนเดิม6ตัวนำมาจับวินได้2ตัวล่างนี่เข้า4 6ตรงนี้นะครับ ตัวแรกเลยฝั่งนี้ก่อนเลขวิ่ง4 6 4 6 จับวินได้2ตัวล่างเลยครับ แล้วก็มีอะไร8 1 2เข้าบนล่างอีกแล้วครับนี่8 1 2ฝั่งนี้เข้า3ตัวบน จับวินได้3ตัวบน8 1 2แล้วก็4 6เลขวิ่งไม่พลาดครับบนล่างอีกแล้วครับ มาดูถัดมาเลยนะครับผมงวดที่4ถัดมา3 2 0 8 1 2 4 6ตั้งเหมือนเดิมมาบวก ร้อยมาไหลลงมา3บวก0ได้3 2บวก8ได้0 0บวก1ได้1 8บวก2ได้10ใส่0 1บวก4ได้5 2บวก6ได้8บวกร้อยมาลัยลงมาต่อ3บวก1ได้4 0บวก0ได้0 1บวก5ได้6 0บวก8ได้8บวกร้อยมาลัยลงมาต่อ4บวก6ได้0 0บวก8ได้8บวกร้อยมาลัยลงมาเหลือตัวเดียวก็คือเลข8เลขวิ่งของเรางวดนี้ก็คือ8กับ0 8กับ0วิ่งบนล่างนะครับก็มาดู ว่า เข้ามาอะไรเขาออกไปที่ งวดถัดมาออกไปที่202กับ66นะครับ202 66รอบนี้เลขจับวิน3 4 0 8 8เยอะมากเลย8มี ก็มีแค่8043นะ จับชุด2ตัวรอบนี้ไม่เข้านะครับเลข4ตัวเลขน้อยเกินไปหรือเปล่า8043 4ตัว จับไม่เข้านะครับรอบนี้แต่ว่าเลขวิ่งมาครับเลขวิ่งยังมาก็คือมาตัวเดียวนะครับ มาที่เลข0เลขวิ่งนี่ส่วนมากจะเข้าบนนะครับ เนาะก็เข้าบน 0 กับ 8 เข้ามาที่02นะถ้าจับรูดก็ได้02นี่เข้า0เข้าต่อเนื่องนะครับผม นี่ตัวนี้ไม่พลาดนะครับ มาได้บนล่าง ก็รอบนี้มาแค่บนเลข0ตัวเดียวมาดูกันต่องวดถัดมาว่าจะมาแบบไหน งวดที่5ครับ งวดที่5นี่727 202 66ไม่ผิดนะ727ตอนแรกผมเขียนผิด เป็น272มันสลับตำแหน่ง727 202 66ถูกแล้วนะตัวเลขอาจจะเลอะนิดนึงนะ <laughs> โอเค7บวก7ได้14นี่14ใส่4 2บวก2ได้4 7บวก0ได้7 2บวก2ได้4 0บวก6ได้6 2บวก6ได้8บวกลงมาอีก4บวก7เป็น11 4บวก4เป็น8 7บวก6เป็น13ใส่3 4บวก6 4บวก8เป็น12ใส่2 1บวก3เป็น4 8บวก2เป็น10ได้0 4บวก0ได้เลข4ตัวเดียว รอบนี้ตัวเลขเขาออกไปที่ ตัวนี้ครับ4 4 6บนแล้วก็4 4ล่าง4 4 6 4 4ล่าง <laughs> มาดูเลขวิ่งนะเลขวิ่งของผมก็คือ4ตัวเดียวครับเพราะว่า4มันชนกันตำแหน่งนี้ นี่ เลข4ตัวเดียว เลข4ตัวเดียวมาแบบไหนมาบนล่างเลยครับมาดูเลขวิ่งนะ4 4 4 4 6 4มาทั้งบนทั้งล่างจับคู่4 4มาล่างเลยครับ2ตัวเลย ตัวเลขที่นำมาจับวินมี4 1 4 1แล้วก็8 2 0 4 1 8 2 0 5ตัว เขาเข้าไปที่ เลข4 4ล่าง เลขวิ่งรูดไม่พลาดครับถ้าใครจับวิ่งรูด 4 4 จับ2ตัวได้ 4 4 ถ้ามาเบิ้ลแบบนี้ อ่ะถ้าใครชอบเบิ้ลก็ลองจับเบิ้ลถ้าใครไม่ชอบก็คงจะพลาด 4 4 ไป <laughs> เนาะไม่มี6เนาะตัวเดียวถ้างั้นจะมาได้บนละบนเลยนะครับบน3ตัวเลยนะ รอบนี้มาแค่ <coughs> 4 4 โอเค มาดูกันต่อนะครับผม งวดที่6งวดที่6 9 3 1 4 4 6 กับข้างล่าง 4 4 เอา9บวก1ได้10ใส่0 3บวก4ได้7อ่ะ1บวก4ได้5 4บวก6ได้10ใส่0 4บวก4ได้8 6บวก4ได้10ใส่0 0บวก5ได้5 7บวก0ได้7 5บวก8เป็น13ใส่3 0บวก0ได้0 5บวก3ได้8 7บวก0ได้7อ่ะ ก็จะได้เลขวิ่งตัวเดียวก็คือ5 8บวก7เป็น5เป็น15ก็ใส่5แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเลข8ก็คือตำแหน่งนี้ก็คือเลขวิ่งนะ อ้าวมาดูผล หวยรัฐบาลงวดล่าสุดเขาออกไปที่951กับ63นะครับมาดูเลขวิ่งก่อนเลขวิ่ง5เข้าไปที่หลัก10บนนะครับนี่ก็คือให้เป็นตัววิ่งรูดบนล่างเน้น10หน่วยไปเลยนะครับเพราะว่าเขาเดินมาที่10หน่วยอย่างเดียวนะครับ เลข5มานะครับเลข5ส่วนเลข8ไม่มานะครับ รอบนี้เข้าตัวเดียวครับเลข5มาที่บนบอกแล้วว่าสูตรนี้เน้นบน กันล่างเลยเน้นบนมากๆตัวเดียวนี่ ไม่8ก็5ตำแหน่งนี้เขาจะมาเข้ามาจริงๆ ก็จะมีเลข5ตัวนี้ที่เข้ามาด้วยเนาะก็ได้5เลขรอบนี้มี กี่ตัว1 2 3 4ตัวเลข4ตัวจับวินไม่เข้าครับ จับวินไม่เข้า แต่ถ้ารูดเข้า ไม่มี1นะไม่มี1ไม่มี6ไม่มี3แต่ว่าถ้าจับรูดก็ จับรูดหรือวิ่งได้5นะครับผม8กับ5เป็นตัววิ่งรูด รอบนี้มาแค่เลข5ตัวเดียว แล้วก็ตัวนี้ มาดูกันงวดนี้ว่า เราจะสามารถจับ3ตัวได้เหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าจะมาแค่ตัววิ่งรูดอย่างเดียวนะ หลังจากที่ออก7 4 3 9 5 1เดี๋ยวผมขอดูเปิดดูสูตรก่อนเดี๋ยวผิดนะครับ7 4 3 9 5 1ไม่พลาดนะครับ7 4 3 9 5 1ข้างล่าง63นะ อ่ะ บวกลงมาเหมือนเดิมนะครับร้อยมาลัย 7บวก3ได้10ใส่0 4บวก9เป็น13ใส่3 3บวก5ได้8 9บวก1ได้10ใส่0 5บวก6เป็น11ใส่1 1บวก3เป็น4อ่ะ0บวก8ได้8 3บวก0ได้3 8บวก1ได้9 0บวก4ได้4 8บวก9เป็น17ใส่7 3บวก4ได้7 7 7บวก7ได้ เลข4ตัวเดียวก็คือเลขวิ่งของรอบนี้นะครับ4กับ7ตัวไหนจะมานะครับนี่คือเลขวิ่งตำแหน่งเลขวิ่งนะ จับวินรอบนี้นะครับ วิ่งรูดก็คือ4 7บนล่างนะครับ งวดวันที่16เนาะ16พยนี้66นี้นะครับผม16พย66วิ่งรูดบนล่างนะครับ เน้นบนกันล่างนะครับผม เน้นบนกันล่าง2ตัว ก็คือ4กับ7เนี่ยเน้นเลข4เน้นเลข4รอง7เนี่ย สูตรนี้คิดว่าน่าจะเดินต่อด้วยนะครับ <coughs> ได้4กับ7วิ่งรูดรอบนี้นะถ้าใครชอบนะครับผม ส่วนจับวินเราจะเข้าไหม ตัวจับวินอ้าว จับวิน เลขจับวินรอบนี้ถ้ามานะครับผม ก็จะมีเลข4 7 8 0 4ตัวนะครับผมเพราะว่าตัวเลข รอบนอกคือตัวจับวินมี4มี7มี8แล้วก็0แล้วก็4ฝั่งนี้คือตัวเดียวกันเลข7ตัวเดียวกันมีแค่4ตัวจับวิน4 7 8 0อาจจะมานะครับผม ก็เอาให้เน้นตัวไหนนี่เน้นตัวนี้เลยเน้น4กับ7มาบนมา10หน่วยแน่ๆนะการจับก็จะจับแบบนี้ เลข4กับ7เอา4มาก่อน4 7 4 8 4 0แล้วก็มี ถ้า7มาก็คือ7 8แล้วก็70นี่ชอบตัวไหนเล่นบนล่างได้นะครับผมถ้ามาจริงๆ5ตัว4 7 4 8 4 0 7 8 7 0อ่ะ เนี่ยมามีแค่นี้ เลขจับวินมีแค่4ตัวก็น่าสนใจเลข4เลข4ไปชนกับอะไรของผม <laughs> เลข4งวดนี้10หน่วยบน10หน่วยบน2 3 4ชนที่เลข4นะครับไม่แน่นะ4อาจจะมาได้บนล่างเลยนะครับ เลข4นะ ไม่แน่นะครับผมชอบเลยนะตัวจับเนี่ยรอบนี้ถ้ามาชุด2ตัวผมมีอะไรผมมี4 4อะไร40มาหรือเปล่ามีนะเนี่ย มี0440ของผมด้วยนะ หรือจะมา07ล่าง74ล่าง78ล่างนี้ลองจับนะ ไม่แน่อาจจะได้2ตัวล่างได้นะ70 78แล้วก็74 47 48 40เนี่ยลองเล่นบนล่างได้นะครับแต่40ของผมติดบนนะครับผมชอบมากเลยนะครับ <laughs> ก็มีติดบนนะครับตัวนี้วงกลมไว้หน่อยนะว่ามีติดบนนะ เน้น4รอง7นะครับเลขวิ่งอาจจะมานะครับผมก็ดูจากสถิติเขา สถิติเขาเข้ามานี่68มาบนล่างเลยนะครับงวดแรกที่เข้านะครับผม68 78มา2ตัวเลยนะครับ78แล้วก็มา42ก็มาบนล่างเลยอ่ะ รอบนี้0กับ8มา0แค่ตัวเดียวเนาะบนส่วนมากจะมาบนนะ นี่ รอบนี้ได้อะไร4 2ตัวก็มา4 4แล้วก็4บน4ล่าง ล่าสุดก็คือมาเลข5ตัวเดียว8กับ5มา5ตัวเดียว รอบนี้จะมาแค่4ตัวเดียวหรือจะมาเลข7ตัวเดียว ก็รอลุ้นกันครับ7กับ4วิ่งรูด2ตัวนำไป พิจารณาได้ครับบนล่างครับก็เลข4ชนกับ เลข10หน่วยบนของผม บนครับ <laughs> แล้วมี40ด้วยอ้าวผมมอง40ไว้อยู่0440โอเคล่างอาจจะเป็น47 48 70 78ก็ได้ไม่แน่นะครับผมก็ลอง ดูได้นะอ่ะโอเค สูตรนี้ก็จบถ้วนกระบวนความขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมขอบคุณสมาชิกของช่องที่คอย support ช่องตลอดมาทุกเดือนนะครับ ผมขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆโชคดีกันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับงวดนี้สวัสดีครับ